สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มพิเศษเราชนะรายเก่า มีสิทธิ์รับ สามพัน บาท ฟังขั้นตอนทำอย่างไรสวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพิเศษนะคะ ที่เคยใช้เราชนะรายเก่านะคะ คุณจะทำอย่างไรนะคะ ถึงจะได้รับเงินโครงการคนละครึ่งเฟสสาม สามพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มพิเศษนะคะ กลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพนะคะ ที่อยู่ในเราชนะรายเก่านะคะ ก็คือได้รับสิทธิ์เราชนะเมื่อครั้งที่ผ่านมานะคะ ณ ตอนนี้นะคะท่านมีสิทธิ์รับโครงการคนละครึ่งเฟสสามด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการลงทะเบียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้เวลา หก นาฬิกานะคะ มาถึงอธิบายนะคะว่าคุณจะต้องทำอย่างไรนะคะ ถึงจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะก็มาพูดกันก่อนนะคะว่าความจริงแล้วนะคะ คุณได้รับสิทธิโครงการอัตโนมัติจากทางรัฐบาลนะคะ ก็คือได้รับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ซึ่งแบ่งจ่าย สองร้อย บาทนาน หก เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสิทธิได้นะคะ คือเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามค่ะ เพียงแค่ท่านนะคะ ต้องมีสมาร์ทโฟนนะคะ หรือโทรศัพท์มือถือเพื่อโหลดแอปเป๋าตังที่เตรียมพร้อมที่จะมาผูกกับ G-Wallet นั่นเองนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ มีโทรศัพท์มือถือกันแล้วนะคะ ก็สามารถทิ้งสิทธิ์เก่านะคะ ก็คือสิทธิ์ที่ได้รับเงินเพิ่มเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ห หนึ่งพันสองร้อย บาททิ้งไปนะคะ และท่านก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสสาม สามพัน บาทค่ะสรุปก็คือนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะ ท่านมีสมาร์ทโฟนนะคะ คุณลูกคุณหลานซื้อให้ท่านแล้วนะคะ ท่านก็สามารถนะคะ นำไปลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามได้ค่ะ จะได้รับ สามพัน บาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ